มีคนถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าปลูกต้นพืชอย่างไร ปลูกพืชผักอย่างไรถึงงาม และติดดอกออกผลขนาดนี้ ในการทำเกษตรถ้าเราทำแบบง่ายๆ ต้นพืชเราก็จะติดผลแบบง่ายๆแบบนี้ครับ ลองซูมเข้ามาดูครับ ต้นพืชเราติดดอกออกผลอย่างต้นพริกแบบนี้นะครับ ในการทำให้ต้นพริกติดดอกออกผลอย่างที่บ้านของผมนะครับ ดูสิครับ เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับนะติดดอกออกผลจำนวนมาก และต้นพืชก็งามแบบนี้ ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการบำรุงต้นพืช โดยการปลูกต้นพริกแบบนี้นะครับ ปลูกอย่างไรให้ต้นพริกเรางามติดดอกออกผลไวแบบนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่องการบำรุงต้นพริก และต้นพืชทุกชนิดทำอย่างไร ปลูกอย่างไรปลูกง่ายๆ ต้นพืชเราจะติดดอกออกผลแบบนี้ ในการทำการเกษตรปลูกแบบง่ายๆ ต้นพืชเราก็จะออกผลแบบง่ายๆแบบนี้ ตามมาดูกันเลยครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาเตรียมพื้นที่ในการปลูกต้นพริกให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับทำกันแบบง่ายๆ ต้นพืชเราหรือว่าต้นพริกในการปลูกวันนี้นะครับ จะติดผลออกแบบง่ายๆเลยครับ ถ้าเราทำการเกษตรแบบง่ายๆ เราก็จะได้ผลผลิตง่ายๆนั่นเองครับ แล้วเราทำการขุดหลุมเลยครับ ในการปลูกต้นพริกหรือต้นพืชทุกชนิดนะครับ เราควรใช้สิ่งนี้เลยครับ เป็นปุ๋ยคอกมาโรยก้นหลุมมันก่อนครับ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นพืชนะครับ เสร็จแล้วเรามาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นหน่อกล้วยหรือว่าเป็นต้นกล้วยที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ เรามาทำแบบนี้เลยครับ เราตัดแล้วนำหน่อกล้วยหรือต้นกล้วยนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยครับ วางแบบนี้แค่นั้นเองครับ และนำนี่ครับ ต้นพริกลงไปปลูกเลยครับ ต้นพริกถ้าเราปลูกไว้แล้วนะครับ หน่อกล้วยจะช่วยอะไรได้ครับหน่อกล้วยแบบนี้ช่วยอะไรได้ครับ หน่อกล้วยเมื่อย่อยสลายแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยชั้นดีนั่นเองครับ และเรามาใช้ตัวนี้เลยครับไข่ไก่ ไข่ไก่นี่นะครับ เราวางไว้ตรงนี้เลยครับ เราไม่ต้องวางที่โคนต้นพืชนะครับ หรือโคนต้นพริกนะครับ เราวางไว้ห่างไกลประมาณ1คืบครับ จากต้นพริกนะครับ แล้วเรามาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็น นี่ครับ เป็นขี้เถ้า ขี้เถ้านี้นะครับ สามารถบำรุงต้นพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะแล้วก็ไล่มดแมลงได้ผลดีเลยครับ เรามาทำแบบนี้ครับโรยเข้าไปเลยครับ ที่โคนต้นพืช และผสมเข้าไปในดินแบบนี้เลยครับ ก่อนที่จะนำดินนี้นะครับ ไปกลบที่โคนต้นพืชเราใช้ขี้เถ้าถ่านนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลบเลยครับ เรากลบให้หมดเลยนะครับ ไข่ไก่ที่เราวางไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเกิดการเน่าเสียแล้ว ก็จะเกิดเป็นฮอร์โมนไข่รากของต้นพืชเรานะครับ ก็จะได้รับอาหารจากฮอร์โมนไข่จากไข่ไก่ก็จะกระจายไปสู่ต้นพริกนะครับ ต้นพริกของเราก็เจริญเติบโตดีนะครับ แล้วก็ติดดอกออกผลไวด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็กดแบบนี้ครับ เพื่อให้ต้นพืชนะครับ แน่นนิดหน่อยครับ ในการใช้ต้นกล้วยที่เราวางด้านฝานี้นะครับเราวางไว้เพื่ออะไรครับ เมื่อต้นกล้วยเกิดการย่อยสลายแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย และเป็นจุลินทรีย์ชั้นดีสำหรับต้นพืชนะครับ แล้วก็เวลาเรารดน้ำลงไป เราก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าในต้นกล้วยก็มีน้ำนั่นเองครับ เราวางไข่ไก่ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เมื่อไข่ไก่เกิดการเน่าเสียก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ชั้นดีสำหรับบำรุงต้นพืชได้ผลดีเลยนะครับ และเมื่อไข่ไก่ระเบิดแล้วนะครับ ไข่ไก่ก็จะซึมไปสู่รากของต้นพืชนั่นเองครับ และจะบำรุงต้นพริกหรือว่าต้นพืชทุกชนิดได้ผลดีเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้นะครับ ไปปลูกต้นพริกภายในบ้านของเรานะครับ ต้นพริกของเราก็จะเจริญเติบโตงอกงามแบบนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม เมื่อเราปลูกต้นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรารดน้ำครั้งแรกรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ